วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบริษัทหนึ่งครับ ที่เรียกว่าเอาอนาคตทั้งหมดของบริษัทเนี่ยไปแขวนไว้กับสินทรัพย์ดิจิทัลตัวเดียวเลย นั่นก็คือ Bitcoin บริษัทที่ว่านี้ก็คือ MicroStrategy ครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าการเดิมพันครั้งใหญ่มโหฬารครั้งนี้เนี่ยจะส่งพวกเขาไปสู่จุดสูงสุด หรือว่าจะกลายเป็นจุดจบกันแน่ มันก็เลยเกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาเลยครับว่า กลยุทธ์ของ MicroStrategy เนี่ย มันคือโอกาสครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ เหรอ หรือว่ามันเป็นแค่ระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังรอวันพังพินาศกันแน่ นี่แหละครับ คือปมใหญ่ที่เราจะมาพยายามคลี่คลายกันในวันนี้ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าการเดิมพันนี้มันใหญ่แค่ไหนเนี่ย เราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย MicroStrategy เขาเป็นใครกันแน่ คือถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับ MicroStrategy เนี่ยจดทะเบียนเป็นบริษัทเทคโนโลยี แต่ประเด็นก็คือเขาแทบไม่ได้ขายเทคโนโลยีเลยครับ ธุรกิจหลักของเขาตอนนี้เนี่ยกลายเป็นการทุ่มเงินซื้อบิตคอยน์ซื้อแล้วก็ถือเก็บเอาไว้ ซื้อแบบมหาศาลจะด้วย จนเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยชะตากรรมของทั้งบริษัท มันผูกติดอยู่กับราคาของบิตคอยน์ไปแบบเต็มๆแล้ว ไอ้กลยุทธ์แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ MicroStrategy เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ในวงการเขาเรียกว่า Bitcoin Proxy พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนตัวแทนของ Bitcoin ในตลาดหุ้นนั่นเอง ซึ่งบทบาทนี้เนี่ย โอ้โหสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นสะพานเชื่อมเลย ที่ทำให้นักลงทุนรายใหญ่ ๆ หรือนักลงทุนสถาบันที่ไม่สะดวกจะไปซื้อ Crypto โดยตรงเนี่ย สามารถเข้ามาลงทุนใน Bitcoin ได้ง่าย ๆ เลย แค่ซื้อหุ้น MSTR เท่านั้นเอง เอาล่ะ ทีนี้เรามาลงลึกกันอีกหน่อยดีกว่าว่าไอการเดิมพันที่ว่านี้มันใหญ่ใหญ่ขนาดไหนกันแน่ คือเขาประกาศตัวชัดเจนเลยนะครับว่า เราไม่ใช่บริษัทเทคแล้วนะ แต่เราคือบริษัทพัฒนาบิตคอยน์คำพูดนี้มันไม่ใช่แค่ลมปากนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนตัวตนของบริษัทไปเลย จากเดิมที่เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่แค่ลงทุนในบิตคอยน์ตอนนี้เขาบอกเลยว่าเขาอุทิศทั้งบริษัทเพื่อภารกิจในการผลักดันระบบนิเวศของบิตคอยน์แบบเต็มตัวเลย แล้วพอเขาประกาศตัวแบบนั้น การกระทำมันก็ต้องตามมาใช่ไหมครับ และนี่คือขนาดของการเดิมพันที่ว่าครับ เขาถือบิตคอยน์อยู่ในมือเนี่ยมากกว่า 200,000 เหรียญ ถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยโอ้โห หลายพันล้านดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันทำให้ MicroStrategy กลายเป็นบริษัทมหาชน ที่ถือบิตคอยน์เยอะที่สุดในโลกไปโดยปริยายเลย มันตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่การลงทุนเล่น ๆ แต่คือการเอาอนาคตของทั้งบริษัทมาเดิมพันจริง ๆ พอเดิมพันมันใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนครับว่ามันก็ต้องเป็นที่จับตามอง ซึ่งมันก็นำเรามาสู่ประเด็นสำคัญต่อไปเลยครับ นั่นก็คือสถานะของ MSTR ในสายตาของตลาดการเงินโลก เขาจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มไหน จะได้ไปต่อหรือว่าจะโดนเท คืออนาคตของบริษัทเนี่ยแทบจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายของการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งเดียวเลยครับ ว่าจะได้เข้าไปอยู่ในดัชนีระดับโลกอย่าง MSCI หรือเปล่า ถ้าได้เข้านะครับ โอ้โห มันก็เหมือนกับได้ตั๋วทองคำเลย เพราะจะมีเงินทุนจากกองทุนทั่วโลก ไหลเข้ามาแบบมหาศาล ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก แต่ถ้าไม่ได้เข้าล่ะ ผลที่ตามมาก็อาจจะตรงกันข้ามเลยครับ อาจจะโดนเทขายครั้งใหญ่ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนหายวับไปกับตาเลยก็ได้ เอาละครับ แล้วใครล่ะที่จะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญในดราม่าครั้งนี้กันดีกว่า นั่นก็คือ MSCI ครับ หรือผู้คุมกฎของดัชนีระดับโลกนั่นเอง คือตอนนี้ MSCI เขาก็เจอปัญหาปวดหัวเหมือนกันนะครับ เป็นโจทย์ที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนเลย จะให้จัดประเภทบริษัทแบบ MicroStrategy ยังไงดี บริษัทที่รายได้หลักไม่ได้มาจากธุรกิจปกติ แต่มาจากการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลล้วนๆ มันเป็นอะไรที่ท้าทายกฎเกณฑ์เดิมๆ ที่เคยมีมาทั้งหมดเลยครับ และไม่ว่า MSCI จะตัดสินใจยังไงคำตัดสินใจนั้นแหละที่จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ เป็นบรรทัดฐานใหม่ให้กับโลกการเงินในอนาคตเลย แล้วเรื่องนี้มันจะจบเมื่อไหร่ มันมีเส้นตายอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยสถานะของ MSTR ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่ ยังไม่มีความแน่นอน แต่ทุกอย่างจะชัดเจนในช่วงปลายปี 2025 ครับ ที่ MSCI เขาจะออกมาประกาศกฎเกณฑ์ใหม่อย่างเป็นทางการ วันนั้นล่ะครับที่จะเป็นวันชี้ชะตา ไม่ใช่แค่อนาคตของ MicroStrategy นะครับ แต่อาจจะรวมถึงทิศทางของตลาด Crypto โดยรวมเลยก็ได้ ทีนี้ลองถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นกันอีกนิดนึง เพราะเรื่องนี้เอาเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัท MicroStrategy บริษัทเดียวนะครับ แต่มันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งตลาดเลยก็ได้ คือการตัดสินใจของ MSCI ครั้งนี้เนี่ย มันจะเหมือนโดมิโนตัวแรกเลยครับ ถ้ามันล้มไปทางไหน ตัวอื่นๆ ก็จะล้มตามไปทางนั้น มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ให้กับบริษัทอื่นๆ ที่ถือสินทรัพย์ดิจิทัลเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันจะไปกระทบกับเงินก้อนใหญ่มหาศาลที่เรียกว่ากองทุน Passive Fund โดยตรงเลย กองทุนพวกนี้ก็คือกองทุนที่เขาไม่ได้เลือกหุ้นเองครับ แต่เขาจะลงทุนตามดัชนีเป๊ะๆ ซึ่งกองทุนพวกนี้เนี่ยบริหารเงินรวมกันเป็นล้านล้านล้านดอลลาร์เลย ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้า MSTR ได้เข้าไปอยู่ในดัชนี กองทุนทั้งหมดนี้ก็ต้องซื้อหุ้น MSTR ตามกฎ นึกออกไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันคือเม็ดเงินมหาศาลที่จะถูกบังคับให้ไหลเข้ามา ซึ่งมันก็อาจจะดันราคาหุ้นให้พุ่งขึ้นไปอีกแบบสุดๆ เลยก็ได้ และสุดท้ายมันก็กลับมาที่คำถามเดิมที่เรายังไม่มีคำตอบในวันนี้ พอถึงปลายปี 2025 วันที่เรามองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะเห็นภาพของ MicroStrategy เป็นแบบไหน เราจะเห็นเขาในฐานะผู้บุกเบิกที่กล้าหาญ คนที่สร้างสะพานเชื่อมโลกการเงินแบบเก่ากับโลกการเงินแห่งอนาคตเข้าไว้ด้วยกัน หรือว่าเราจะเห็นเป็นแค่เรื่องราวของทางตัน ของการเดิมพันที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ